อืมทางพุ่นก็ตกบ่ มื้อนี้ตกหนักแฮงขนาดเลยฝน <laughs> พัทยายังบ่ตก แม่แล้งหลาย เขากำลังขุดเจาะท่อ เผ็ดหาน้ำกินก่อน กินตำบักหุ่งกับทอดปลาทู เอ้า คือบ่แกงเห็ด คือว่าไป เขาห้ามไปถิ่มจ้าจังหวะหวานแม่นจ้ะก็ไอ้ที่ที่เพิ่นปอกขายอะนะ ที่ขายเป็นลูก ที่เพิ่นเข็นรถขายอะน่ะเขาป้า สวัสดีค่ะคุณป้า คุณแม่เนาะเรียกคุณแม่ ไปหามะกล้วยดิบก็บ่มีแหม มีแต่มะกล้วยสุกก็เลยบ่ได้ ก็เลยได้แล้วมื้อนี้ว่าสิก้อยหอยอยู่เด้มื้อนี้เอาหอยออกจากช่องแข็งไว้แล้วว่าจะก้อยหอยเชอรี่ว่ามื้อนี้ว่าสิก้อยใส่มะกอกพริกเกลืออร่อย เฮ็ดออกแท้ๆเนี่ยกินตำบักม่วงกับบาดบ่ใส่หลายดอกใส่จักสิบเม็ดก็พอเพิ่นเอามาขายขายลูกละยี่สิบพู้นเดะแพงเนาะแต่เราไปซื้อเป็นกิโลกิโลละเท่าใดเอง ถ้าซื้อไอ้เป็นกิโล เอามายำใส่น้ำปลาร้าใส่หัวหอม เนี่ยหนูทำแบบนั้นแหละหนูก็ใส่หัวหอมใส่น้ำปลาร้าโตแน่ก็บ่ได้โอ้ยกลุ้มใจกับผัวก็ได้เขาหามไปถิ่มบ่ได้กินเลยแม่นบ่ถามหาบ่หมอ จ้าถามตัวนั่นล่ะได้เฮ็ดหยังกล้วยตานีตำแซ่บแล้วตำแซ่บเผ็ดหาน้ำกินก่อน กินตำบักหุ่งกับทอดปลาทู เอ้า คือบ่แกงเห็ด คือว่าไปหยังน้อ <laughs> ไว้หยังทางนั้นน่ะสามสิบหรือยี่สิบนี่แหละบ่ได้เบิ่งลืมราคา กินกับขนมจีนพร้อมตำคือตำบักหุ่งเนาะเฮาตำคือตำบักหุ่งอะเนาะ แซ่บเสย ได้มะม่วงมามันดิบนะเอ๊ะ อิ่มคักจักสิก้อยได้บ่ได้บ่ เตรียมมะกอกไว้ล่ะ เดี๋ยวบ่เห็นหุ่งแล้วบาดนี้ เหลือบ ได้ลบสองรอบแล้ว ไลฟ์สดนี่ เผลอเว้าคำบ่ม่วนก็บ่ได้ ถูกแจ้งมาให้ให้รวนเนาะ ตำมะม่วงมื้อนี้ <laughs> อืม มื้อนี้ได้ตำมะม่วง บ่เอาตำมะม่วงมื้อนี้มันแซ่บแท้ อืมบ่เผ็ดแรงบ่เปรี้ยวมะม่วงก็บ่เปรี้ยวหลาย <coughs> เว้าภาษาอีสานเนาะ แอปค่ะ แอปมันก็เลยงาม โอ้ยสิตำมะม่วงนำมื้อนี้ได้มะม่วงมา แต่ว่ามันบ่แม่นมะม่วงเปรี้ยวคือบ้านเรา แม่นบ่ หวัดดีจ้า เหลื่อมตา เมื่อกี้นี่ฝนตกปานฟ้า แต่ว่าแดดก็แดด แดดคือฝนสิมารอบหลัง อิ่มค่ะ อิ่ม แซ่บบ่ เนี่ยข้าว <laughs> ภาษาอิหยัง มีคนส่งข้อความมาถามว่าเธอเว้าภาษาหยังว่าซั้น ม่วงข้างในเป็นสีเหลือง แต่แต่ลูกมันยังดิบนะ แต่ว่ามันเป็นสีเหลือง อันนั้นน่ะหนูชอบกิน เอามาจิ้มเกลือ จิ้มเออ เอามากินอ้างกันดู ได้ยังกินมื้อนี้ มื้อนี้บ่ายสองแต่เมื่อคืนละ เป็นหวัดก็ไข้ขึ้นมาแหน่นึงมื้อนี้เบิ่ง มาตำมะม่วงแห้งอยากกินตำกล้วย เอามากล้วยมาไว้ให้คุณลูกชาย เบิดแล้วบ่ต้องย้านมีเป็นโหล อืม มาเด้อกินตำมะม่วงผู้บ่าว สวัสดีค่ะ เพชรอยู่ใต้ ยักษ์เขาเอื้อ
พ่อผัวข่อยทักว่าเธอสิไปใส่มื้อนี้ว่าซั่นน่ะข่อยใส่แค่เสื้อตัวนี้กับผมก็บ่ได้หวีนี่นะ โอ้ยข่อยไปส่งลูกไปโรงเรียน
จะได้ถือร่มไปนำตีแต่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี่ ย่างไปบ่พอสามนาที อืมจือบ่แบบ บ่พอปลาแดก อุ้ยอิ่ม อิ่มกินข้าวบ่ลบ เฮาบ่อยากลบก็เฮาก็ติดเหลือง ไปเบิ่งหลังบ้าน เธอได้ลบออกสองสองสอง ยังบ่ได้ลดอยู่ <coughs> จักหน่อยก็บ่ายสามไปหาบลูก
ม่วงบ้านนี่
ภาษาญี่ปุ่นก็มาบาด
ตองเอ้ย พี่ไปแอลดี้กลับมาเนี่ยย้อนมาหอดเฮือน แต่ว่ากระเปียกมานำทางแล้วล่ะ ตกมันบ่แห้งตอนนั้น
กบก็หายนะลูกชายก็แอวหา หากบงามๆน่ะนั่นแหละหนูชอบกินอันนั้นน่ะ ชอบสีมัน สีมันน่ากินดี <laughs> บ่ได้ไปพัทยาตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้ว ปีสองพันสิบแปดสิบเก้า ว่าคือจะมาเพิ่นว่าคือว่าล่ะคนเฮา เฮ้อ ยามบ่มีแล้วคิดอยากนั่นอยากนี่
เปียกนิดนึง ดีกลับมาทานพอกลับมาถึงบ้านนะป้า
โม่ได้สั่งแตงโมเนี่ยซื้อชิ้นละยี่สิบย่างๆบ่น่ะ คุณพี่หยังเนาะเนี่ยนะ บุญหยังนะบุญเพลงบ่โอ้ย มาปนัดดาศรีธรรม มาปะทะกับสุพรรณีศรีธรรม <laughs> อันนี้ก็คือกันเฮาบ่รู้ว่าเฮาเผลอเว้าหยังออกไปบ่นี่ เดี๋ยวก็สิได้ไปเบิ่งหลังบ้านอีกว่าติดเหลืองบ่ได้แล้วมื้อนี้ มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วมะม่วงลูกใหญ่แท้ใหญ่อยู่จ้ามะม่วงเฮ็ดอีหยัง หั่น